Police, get down on the ground!
Watch yourself tonight. This drug war's no joke.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ส
ส
ส
วัสดี
วัสด
ดีคร
ค่
ครั
บค
ะคุ
บ
ุณครูเฮ้ยเคยสงสัยกันเปล่าวะว่า
ณครู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเวลาทำความเคารพอาจารย์เนี่ยมันมันต้องเสียงยันยานงี้
เดี๋ยว มึงตัด มึงตัดบทเร็วมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิคืองงไงคือมันมันต้องเสียงยานด้วยมันเป็นแม่นาคกันเหรอ
อะไรอ่ะ ทำไม
ก็เดี๋ยวมันพูดไม่พร้อมกันไงถ้าบอกอ๋อสวัสดีค่ะคุณครูอย่างเงี้ยมันจะพร้อมกันได้ไงใช่ป่ะเออ
ฮะ อ๋อ มันต้องยันยานคางใช่ป่ะเอาละครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับกับพวกเราสี่คนในสาธิตเทคนิค
เออ ครับ
โอ เอส วิทยาพาณิชย์โพลีไฮสคูลคอนแวนต์
โอ๊ยจะพูดชื่อให้จบรายการเลยปะเนี่ย
วราราม
พอเหอะใช่แหละใช่แหละ
เอาว่าเรียกย่อๆเป็นโรงเรียน โอ เอส แล้วกันนะฮะเอ่อสำหรับวันนี้เนี่ยที่พวกเราสี่คนมาแต่งชุดนักเรียนกันเนี่ยเพราะอะไรครับพี่โอ๊ต
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุดนักศึกษามันเขาเรียกว่าผมอยู่ระดับอุดมศึกษา
อุดมศึกษาเข้าจมูกโตวะ
อันนั้นโน้ต
โอเค
โดนโดนโด
เออ
โอ
โอ้
แต่ก่อนนี่มีการศึกษาด้วยเหรอเนี่ย
เค
มีดิ
นี่เด้
เฮ้ยนายเร็วๆดินาย
เฮ้ยเนี่ย
เข้าเรื่องแล้วทีเดี๋ยวเราต้องไปต่อคิวเขียนลูกลอกเขาอีก
เอางี้
มันใช้คำ
คือวันนี้เราสี่คนเนี่ยย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเพราะว่าอะไรประเด็นมันมาจากเรื่องตู้ถุงยางในโรงเรียน
ว่า
อ๋อ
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 เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากเลยว่า
คอนดอม
อนาคอนดอมอ่ะโหพี่เคยดูตอนเด็กแม่งโคตรหนุกเลย
ไอ้ที่แม่งเขมือบคนไม่ใช่
ถูกต้อง
ไม่ใช่แหละนะมันงู
แล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเอาคอนด้า
โอ๊ย
ตอนนั้นอนาคอนด้า
เออ
จะจบไหมเนี่ย
เฮ้ยนาย
ไม่ใช่อันนี้คอนดอมตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่เติบโตขึ้นรวดเร็วอย่างมาก
นายนอกจาก นอกจาก
กำลังบูม
ใกล้โดยเฉพาะบี
ครับ
กำลังบูม
ทีเอส
อ่า
อ่า
ไม่ต้นคอนโด
เอาละ
เฮ้ยนายเร็วๆเหอะนอกจากเขียนลูกลอกแล้วเรามีเป่ายิงฉุบราชาด้วย
อ่ะ
ไปดู
เร็วๆเหอะ
เอาเป็นว่าประเด็นคือเรื่องถุงยางนะฮะที่ถกเถียงกันว่าจะติดไว้ในโรงเรียนดีเหรอถ้า
ครับ
ครับ
ติดแล้วเนี่ยมันก็เหมือนส่งเสริมให้เด็กมันซ้ำกันอยู่แล้ว
อืม
เอ้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ติดเด็กมันก็ซ้ำกันอยู่ดี
แล้ว
เอ้ย
และซ้ำแบบไม่ปลอดภัย
มีปัญหาด้วย
อ่าก็เลยมีประเด็นกันว่าตู้ถุงยางเนี่ยมันควรจะติดหรือไม่ติดในโรงเรียนดี
อ่า
แล้ววันนี้เราจะพูดถึงประเด็นเรื่องตู้ถุงยาง
เราจะขยี้เรื่องถุงยางนะครับตั้งแต่
ไม่
ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับไปจนถึงศูนย์จุดสาม
เดี๋ยวก่อน นั่นขนาดอะไรศูนย์จุดศูนย์สอง
ครับครับ
อะไรรูเยี่ยวอะ
ไม้บรรทัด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 
อ๋อ เรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการวัด
ครับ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 ไม้โปรเราต้องใช้ไม้โปร
อ๋อ ใช้แม่โปร
ครับครับบางเท่าไม้โปรนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับพอใจยังหอย
โอเคสำหรับวันนี้เราจะเราก็จะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องถุงยางกันหรอก
ครับ อ่า
เพราะว่าตู้ถุงยางเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สังคมต้องตัดสินใจ
อ่า
เอ้ย
นะฮะแต่สิ่งที่เราจะมานำเสนอเนี่ย
อืม
เออ
ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมพวกเราสี่คนเนี่ยเคยเป็นนักเรียนมาก่อนแม้ว่าบางคนดูจะหน้าตาดูไม่เหมือนคนมีการศึกษา
ทำไม ไอเนี่ยเหรอ
เออ แต่ว่าเราก็เคยเป็นนักเรียนมาเพราะฉะนั้น
ครับ
เราต้องรู้ดิวะว่านักเรียนเนี่ยมันอยากได้อะไร
ว่า เอ
โอ้
้
ย
ถ้าเกิดชาชาโมเป็นนักเรียนเนี่ยตอนเนี้ย
ย
ชาโมอยากให้โรงเรียนมีตู้อะไร
ตอนนี้เหรอ อยาก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปก่อนจะไป
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ป๋ามา
ไปไหน
เราเราได้ค่าขนมมาเยอะ
อ๋อ
ปึงนี่ทั้งปึงเลย
โอ้
เฮ้ยนั่นมันบัตรเติมเงิน
เอ้ยเดี๋ยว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 น้องไม่เข้าใจ
อ๋อ
อธิบายไปสิ
ติดตามให้ดีพวกเราเนี่ยจะมีการแจก
เอ้ย อืม
บัตรเติมเงิน True Money มูลค่าห้าสิบบาทต่อโค้ด
แต่ยังไงอ่ะ
แจกยังไงแจกเมื่อตอนที่คุณเห็นมันจะขึ้น
นั่นหมายความว่าเทปเนี้ย
ใช่
ถูกต้อง
ดูไปเรื่อยๆ
ใช่
ระหว่างที่คุณดูดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมีโค้ด
จะมีโค้ดแว็บขึ้นมา
แว็บขึ้นมา
มันอาจจะมันอาจจะอ่ะอันนี้อาจจะอ่ะนะหรือ
อ่
เออ
ว่าเอ๊ะอันนี้หรือว่าเอ๊ะ
า
เออ
แล้วแล้วก็โพสเอารอดูนะฮะเดี๋ยวก็จะมีโค้ดบัตรเติมเงินเกมปรากฏออกมาใครใครเอาไปเติมก่อนก็ได้ไป
เออ ใจยัง อ่า
กี่โค้ด
ใช่ สามล้านเจ็ดแสนแปด
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ยเยอะไปกันเจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
หมื่น เท่าที่มันจะขึ้นให้ดูนี่แหละ
อ่าเฮ้ยช่างตัดต่ออย่าเอาไปเติมเองนะแจกเด็ก
อ่า
<laughs>
เรามาคุยถึงเรื่องตู้กันต่อ
เออ
เออ
ตู้ที่อยากให้มีในโรงเรียนใช่ไหม
อ่า
อ่ะอ่ะมิงเริ่มก่อนเลยมิงเริ่มก่อนเลย
เอ่อมิงเราอยากให้มีตู้เกะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
จะ ทำไมอ่ะ
เรา
เออ
ชอบร้องเพลงไง
อ๋
เอ้า
คือไงคือแบบ
อ
คืองี้เราเราก่อนเราจะไปร้องเกะเนี่ยเราเลิกเรียนเราต้องไปห้างถูกป่ะ
อ่า อ่า
อ่า
อย่างผมเนี่ยอยู่แถวโรงเรียนแถวบางรัก
อ่า
อ่า
ผมก็ต้องไปโรบินสันบางรักมันเสี่ยงไงมันเจอโรงเรียนคู่อริไล่กัน
เจอโจทย์เจอโจทย์
เออเจอโจทย์โอ้โหต้องรีบทำเลย
แล้วเมื่อไหร่จะเจอผลลัพธ์อ่ะ
ต้องทำให้เสร็จก่อน
เฮ้ยถ้ามึงเล่นกันอย่างนี้นะมึงคุยกันสองคนเดี๋ยวกูสองคนไปอีก
เดี๋ยวมี
โอเค
ทีกันน่ะ
เดี๋ยวมีพยานมีผู้พิพากษา
ไม่ใช่
ยังอีกยัง
เออ
อ่ะ
ยังไม่จบอีกเนี่ย
เออ ผมเออ
คือไปถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมึงโดด
นอกจากจะกลัวเจอโจทย์แล้วมึงเจอต้องไปเสี่ยงอีกตู้เต็มหรือเปล่า
เออ
เออ
ไปยืนรอต่อคิวกว่าจะได้ร้อง
ใช่
ใช่
โอ้โห
เอาตู้วางห้องโสดเลยนะแล้วแบบพอเพื่อน
เออ
อ่า
อกหักมา hurt นะไม่ต้องไปหาอะไรเข้าห้องโสดแล้วร้องเพลงเลย
ใช่ ใช่แต่ถ้า
เออเลี้ยงส่ง
เออ
แต่ถ้ามีแฟนที่เข้าไม่ได้
ทำไม
ห้องโสด
โอ้
อ๋อสุด
ยชีวิต
เออ
ยอด
สุขสันต์นะ
เออ
พอยังพอยัง
คืออยากอยากให้มีตู้เกะ
ยังไม่จบเหรอยังไม่จบ
อ่า
เออจบจบ
ตู้คาราโอเกะ
ครับ
อ่ะตู้เก่งอ่ะ
ชาโมอยากให้มีตู้คาราโอเกะ
เออ
จับจางอ่ะ
เอาตรงๆเลยนะอันนี้สาระเลยอยากให้มีตู้ขายผ้าอนามัย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสาระจริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวซีเรียสป่ะเนี่ย
จริงๆไม่พี่เข้าใจปะคือคือผู้ชายมันจะไม่รู้ค่ะเวลาเราเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยพวกมต้นมปลายเขาก็เริ่มเป็นกันแล้วใช่ปะ
อันนี้
อ่า
แล้วเหมือนกับว่าเวลาเราไปจะไปซื้อผ้าอนามัยอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนอยู่เยอะพวกสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เออซีเรียสซีเรียสซีเรียส
ใช่ไหม แล้วผู้ชายอยู่ข้างๆ
โหไอ้นี่ไอ้นี่เซลฟี่ด้วย
อีนี่เป็นอะไรเนี่ยพอ เวลามีผู้ชายอยู่ข้างๆอ่ะมันก็จะถามแบบเฮ้ยเธอเป็นเมนเหรออะไรเงี้ยเอ้ยแล้วก็ไปบอกเพื่อนในห้องว่าเฮ้ยเจ้าจ้าเป็นเมนว่ะเจ้าจ้าเป็นเมน
เออ
เฮ้ยอย่าไปโดนตัวมันนะอย่าไปโดนตัว
ทุกครั้ง ปวดหัวเออ
โดนล้ออีก เป็นมนุษย์เมน
เป็นแม่นเป็นแม่นเป็น
คือเหมือนกับว่า
เอ็ก
นี่
คือ
เมน
นี่ไงนี่ไงไม่อันเนี้ยมันเป็นอะไรความลงตัวที่สุดละ
เออ
อ่า
ตู้ผ้าอนามัยอ่ะ
อ่า
ใช่
เออแล้วก็ตู้ถุงยางอนามัยอยู่ติดกันเลยเออให้
อ่า
เออ
มันรู้กันไปเลยเขียวกับ
ใช่
ว่าว่าอะไรมันจะยับยั้งเมนได้ดีกว่ากัน
แดง เออแค่นั้นแหละ
เออ
เดี๋ยวถุงยางยับยั้งเหม็นนี่คือ
ยับยั้งเมนไงคือถ้ามึงไม่ใส่ไง
เออ
เดี๋ยวก็ไม่มีเมน
เออ
เข้าใจปะ
เออไม่ควรนะโอเคนะ
เออ
อ่ะน้องจับจางบอก ตู้ผ้าอนามัย
เออ
ครับ
ตาพี่อิ๋วมั่ง
แล้วใช้มันใช้มันใช้ขนมปังแทนไม่ได้เหรอ
ลองไหม ลองปะล่ะ
พอเถอะพอเถอะ
เอาไปลองลิสีดวงแกเหอะเวลาลิ
เออ
เป็นสีดวง
สีดวงแกแตกอ่ะ
กูนึกนึกถึงแบบไอ้น้ำแข็งใสใส่น้ำแดงใส่
เอ อ
พอเหอะเปลี่ยนเปลี่ยน
รัดโจก
มาเอาตาพี่อิ๋วมั่งอยากให้มีอะไรในในนี้
อยากให้มีตู้กระจก
ตุ๊ก
แล้วก็เดินไปอยากได้ชี้เอาเอาเบอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นั่นมันเบอร์ตอง ตู้กระจกคือตู้ขายกระจก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ชัดกว่ากูอีกตู้กระจกอะไร
ตู้ก็ขายกระจกเพราะว่าคือเป็นคนแบบชอบสังเกตพฤติกรรมผู้หญิงในห้องไง
อ๋อ
ชอบถูกระจก
เออเออใช่
ไม่ใช่ไอ้นั่นก็ชอบ แต่ไม่ใช่กระจกคนละแบบ
เอาเหรอ
เออเพราะกระจกมันเปื้อยอะไรต้องถูเป็นคน
อ๋
อ๋อ
รักความสะอาด
อะไรคือกระจกมันเปื่อย
อ
เปื้อนเปื้อน
เปื้อนไม่ได้
เพื่อน
มึกยอยอยักษ์กับนอนหนูมันอยู่ติดกัน
เปื้อย <laughs>
เออ
คืองี้ผู้หญิงเนี่ยเวลาหมดคาบเนี่ยอาจารย์เดินออกจากห้องปุ๊บสิ่งหนึ่งที่จะหยิบออกมาเลยคือกระจกกับแป้งพับ
ครับ เออ
เออ
อ๋อ
เอามาส่อง
อ่า
อ่ะ
คันชอง
ปึ๊บปั๊บอ่าขันช่องส่องหน้า
อ่า
อ่า
อ่าส่วนผู้ชายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช้
อ่า
กระจกเนี่ย
เดี๋ยวนี้ใช้
อ่า
เอามา
ก็เยอะเยอะเยอะนะ
เอามาตีให้มันแตกเป็นเศษเล็กๆแล้วเอาไปวางบนรองเท้านันยาง
อ่า ใช่แล้วก็เอาเอาอยู่ขั้นระหว่าง
โอ้โห
เออ
ยางกับไอ้เชือกเส้นแรกอะมันจะเหนียวพอดีมันจะล็อกได้พอดีเว้ยแล้วหลังจากนั้นปุ๊บปาดฟัดเราใช้วิธีปาดฟัดเรา
ไม่ใช่ เออ อ่ะอ่ะ ยืดขาเข้ามา อ่
แสดงแสดงว่ามีประส
จะต้อง
า
เราจะมีตัวล่อก่อนตัวล่อคือเข้าไปแท็กไว้
บการณ์
ถูกต้อง
แล้วเราจะเป็นตัวเฉี่ยว
เข้าไปคุยเบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่เรามีตัวคุยใช่แล้วหลังจากนั้นเราเป็นตัวเฉี่ยวเฉี่ยวเราจะปาดฟัด
อ่า ถูกต้อง
แล้วเราก็จะให้สัญญาณว่าแดงเหลืองเขียว
สีอะไรสีอะไรอ่า
เอออย่างนั้นตามนั้นเข้าใจยัง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามีประสบการณ์ใช่ไหมทำแบบเนี้ย
ไม่ได้อะไรนู่นนู่นนู่นมันสอน
โอ้
นี่
มา
นี่มันottoยอดนักประดิษฐ์
โอ้
เอาตัวยอดนักประดิษฐ์
ยอดนักประดิษฐ์
โอเค
แต่เชื่อว่าสมัยนี้พี่สองใบก็ไม่เห็นหรอกเพราะเขาไม่ใส่กางเกงในไงไม่มีทางเห็นแน่นอน
ทำไมอ่ะ อ๋ อขนลืมเลยส่งไปเขา
เฮ้ยคนอะไร
ขนหน้าแข้งไง
ของหน้าแค่
ขนหน้าแข้ง
<laughs> คิดไม่ทันไอ้นี่ไม่ช่วยนะไอ้นี่ไอ้นี่แบงค์ไปนานแล้ว
เกือบ เกือบ
ไม่ใช่เขาใส่กางเกงคับข้างในแล้วมันซักบ่อยมันก็เป็นขุยเป็นขุนอะไรอย่างนี้
อ๋อเป็นกางเกงสั้นใช่ป่ะเป็นกางเกงขาสั้นสีดำอย่างนี้ใช่ไหม
เออตอนนี้เขามีสายแล้วเขามี support
อ่ะตาพี่อ่ะเมื่อกี้พี่บอกอยากให้มีตู้ขายคันช่อง
เออกระจกกระจกตู้กระจก
อ่า ตาพี่โอ๊ตบ้าง
เฮ้ยของผมเหรอสบายๆเลยตู้เกม
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เอ้ยเอาจริงจังนะเปิดตู้เกมไปเลยแต่เปิดอะให้มัน
ตู้เกมที่ว่านี่คือแบบหยอดเหรียญเล่นๆ
ใช่เอาอย่างนั้นเลยแต่ว่าพอพักเที่ยงปุ๊บไฟจะทำงานเองเลยปึ้งเปิด
อ่า อ๋อ
อ่าไปกินจะกินข้าวจะเล่นเกมแล้วแต่แกแต่พอบ่าย
ไม่แล้วถ้าเกิดเป็นวิชาอิสระอะไรเงี้ย
วิชาอิสระไม่เปิดดิเราเปิดเอาเฉพาะตอนพักเที่ยงกับตอนเลิกเรียนดิเราให้มันชัดเจนไปเลยไฟอ่ะเปิดเลี้ยงไว้
เฮ้ย
เสาร์เสาร์อาทิตย์เปิดป่ะ
เออ เสาร์อาทิตย์โอ้ยเสาร์อาทิตย์โรงเรียนเอ้ยก็ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยว
ไม่ใช่
เออ
เด็กนักเรียนมาต้องหาเงิน
ไม่ใช่ ว่าเดี๋ยวเวลานักเรียนเรียนภารโรงไว้เล่น ไม่กวาดโรงเรียนแม่งควงจอยผู้คิกผู้คิกผู้คิก
เออ
ตู้เกมอันนี้ขำๆอันนี้พื้น
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่แน่นะถ้าแบบเป็นแบบไอ้ยิ่งไอ้ตู้ตู้
เออ
arcade ตู้ fighting อ่ะไอ้พวก
เออ
ๆเออ
Street Fighter Tekken อะไรพวกเนี้ย
เออ
มันเราอาจจะได้เห็น feel แบบแม่งเด็กนักเรียนต้องไปท้า fight กับภารโรง
เอ้
เออ
เออแล้วแบบผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
ย ว่า
คนที่แบบมันอยู่กับไอ้พวกนี้นานๆอ่ะแม่งจะเก่งเหมือนอย่างวินมอไซค์ที่แม่งนั่งอยู่ว่างๆ
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
แม่งเล่นหมากรุกเล่นหมากฮอก ไอ้พวกนี้แม่งโคตรเก่งเลยนะ
ใช่
อ่าอ่าอ่าเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
เออเพราะงั้นเราถ้ามีถ้ามีตู้เกมโรงเรียนเนี่ยเราอาจจะได้แบบว่า
ส่งเสริมอีสปอร์ตไปในตัว
เออภารโรง
ใช่
อ่าพันโลระดับโลก
ภารโรงระดับแบบ ระดับ เออภารโรงระดับก๊อตอ่ะ
เออ
อ่า
เออ
เออไม่แน่นะฮะ
ก็ไม่แน่นะครับ
แชมป์ไม่แน่แชมป์ burnout
เออ
แชมป์
เลิกจากกวาดสนามเรียนมา burnout หูเอาสีข้างกระแทกหู
เออ ตู้
อีกอย่างหนึ่ง
ตู้อะไร
ตู้ขายน้ำยาอุทัยเคยเห็นป้าส่วนมากเวลาแบบพวกเด็กมต้นหรือมปลายบางคนอ่ะจะพก
ทำไมวะ ปากแดงเหรอ
อุทัยเป็นขวดอย่างนี้เลยแล้วเวลาทานะไม่เข้าใจทำไมมันต้องกรอกเข้าปากวะ
ไม่แล้วแกทาป่ะตอนเด็ก
เฮ้ย
ไม่ทาสิเป็นเด็กเรียบร้อย
เว้ ย
มันกรอกเข้าปาก
ไม่
เออมันอมเข้าปากเลยแล้วมันก็กลัวๆแล้วก็บ้วนทิ้งคือมึงต้องการปากแดงแต่
ฮะ
เดี๋ยวนะเท่าที่เคยเห็นนี่คือมันเหมือนมันเอาคัตเติ้ลบัตเออแล้วก็แบบ
ฟันมึงแดงทั้งปากแล้ว
จุ่มทา
อันนั้นมันเป็นขวดเล็กอันนั้นแบบเออผู้หญิงแบบพกไว้นิดหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้โหนี่มึงตกลงน้ำยาอุทัยลิสเตอรีนเนี่ย
มันมีมันมีหลายประเภทโอเคปะ
แม่งจะให้แดงยันรากฟัน
เออ
แดงยันกระเดือกยันคอหอยแล้วมันหมดเร็วมาก
ไม่ ไม่มันมันเป็น มันเป็นแฟชั่นที่กลับมาไงแกเหมือนสมัยนั้นเขาเคี้ยวหมากไงสมัยนี้ก็เคี้ยวอุทัยแล้ว
อืม เออ
เออ
ไม่เข้าใจเหรอก็กลับมาใหม่
แล้วเราบอกว่าขวดอย่างนี้ใช่ปะบางทีหมดเร็วไม่หมดเร็วก็หายเพื่อนเอาไปยืมไม่คืนหายมั่งอะไรมั่ง
อ่า อ่า อ๋อก็เลยมีตู้กดให้เลย
แล้วขวดนึงนี่ใช้กันทั้งห้องนะขอบอกคืออยากจะมีตู้แบบเอ้ยมึงอยากใช้มึงไปซื้อเลยมึงไม่ต้องมา
เอ
เฮ้ยจริง
ขอยืมกูเท่านั้นแหละ
อเฮ้ยอันนี้ใช้ได้นี่มีสาระนะเนี่ย
ไม่จริงๆจะบอกว่ายังผมยังสงสัยกับเทรนด์นี้อยู่นะไม่รู้ว่านักเรียนทุกวันเนี้ยมต้นมปลายเนี่ยยังยังใช้น้ำยาอุทัยทาปากอยู่เปล่านะถ้าเกิดใครรู้นะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อย
เออ
เออ
เออเล่าให้ฟังหน่อยเนี่ยอยากรู้จริงอัปเดต
เอออยากรู้ใช่ไหม
ไม่รู้จะจบมานานแหละ
อัปเดต อัปเดตเพิ่งขึ้นปีหนึ่งไงเฟรชชี่
เลยใช่ปะ เหรอ
ใช่
เฟชชี่
เฟรชชี่
เนี่ยจะยีหน้าเพื่อเฟชชี่
ต้องเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเสร็จต้องไปรับน้องอ่ะ
รับน้องแหละน้องที่เพิ่ง
ไม่ลูกเข้าโรงเรียนแล้วเหรอ
น้อง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เร็ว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 เราเรามี
ไปเรียน
อ๋อไม่ถ้าเกิด
นัดเป่าเป่าดินน้ำมันอีกเฮ้ยเร็ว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 
ยังยังไม่ยังไม่จบ
ถ้าถ้าเกิดมันมีตู้ขายน้ำยาอุทัยมันต้องมีตู้ขายผ้าขนหนูด้วยวะ
เออเอาไว้พาด
เออพัด
ไว้พาดบ่าคือคือไม่รู้เป็นอะไรมึงแบบเหมือนมึงถูกประดับยศหรือไงอะไรตรงเนี้ย
บ่า เออ เหมือนมีบัฟ
เอานี้ด้วยถ้ามึงเอาอย่างนี้นะเอาขอผ้าเช็ดหน้าด้วยเอามาหนีบ
เออ เออเอาเอามาห่อคอเสื้อ
เอามาหนีบคอเอามาคอเออห่อหมกเสื้อด้วยถ้ามึงเอางั้นนะ
เออ
แต่
เอาตู้ขายผ้าเช็ดหน้าด้วย
แต่ตอนนี้ผมอยากให้มีอยู่ตู้หนึ่ง
อะไร
ตู้อะไร
ตู้อะไร
ตู้ดีเลท
โอ๊ย
สาวบางโพนั้นโก้จริง
ตึ๊ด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 
เตอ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 
กูเครียดมากเลยเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
พอยังพอยังจะพอยัง
เครียดกับพวกเครียดกับพวกคุณมากเลยเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอจริงๆจริงๆอีกสิ่งหนึ่งนะ
ทำไม ตู้อะไรอีกอ่ะ ครับ
ที่อยากให้มีเลยเนี่ย
อ่าผม
อะไร
ตู้ขายถุงเท้า
ตู้ทำไมวะ
คือ
เดินกันทีนี่เหมือนนอนโผล่ออกมาจากรูอะ
คือโรงเรียนเนี่ยมันมันมัน
อ่า
วิชาพระพุทธศาสนา
เออทำไม
หรือวิชาห้องแลบ
เข้าห้องพระ
แล้วไง
ห้องโสต
อ่า
อ่า
ถอด
อะไรที่มันต้องเข้าห้องแอร์
อ่า
มันต้องถอดรองเท้า
ต้อง
อ่า
ไว้หน้าห้องแล้วมันก็ใส่ถุงเท้าเดินเข้ามาในห้อง
อ่า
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 โอ้โหมาแล้ว
อะไรอ่ะ
กลิ่น
กิน
อ่า
บ้าที่บ้านผมเรียกว่าเราไปท่องทะเล
เออแม่
เออกลิ่นมันจะแบบ
กูนึกว่ากูอยู่สะพานปลา
กลิ่นมันจะแบบ
ปลาหมึกเค็ม
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะเออประมาณอย่างนั้นอ่ะเออเราไปเที่ยวทะเลโอ้
เออ คือแบบเดินเข้าไปกูอยากได้ข้าวต้มสักชาม
ไม่แล้วอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดเป็นโรงเรียนที่เขาแบบว่าเวลาให้ขึ้นอาคารเรียนให้ถอดรองเท้าเนี่ย
อ่า
เออ
อ่า
โอ้โห มันเลยพะยะค่ะแม่งสไลด์กับบนพื้นอ่ะพื้นยิ่งอาคารลงแว็กน้ำเงย
เออ ไอ้แบบพื้นหินอ่อนอ่ะ
สไลด์แบบฟรืดฟรืดแบบโอ้โห
เออ
นะแล้วสุดท้ายเป็นไง
อ่า
ขาดนิ้วโป้งโผล่มาทักทายประชาชน
เหมือนหนอน
อืม
เออยิ่งแบบ
ออกจากรู
เล็บขบ
ตะปูตะปูตะปูมันยื่นออกมาหน่อยหนึ่งเขาตีไม่สนิทจะยื่นมาหน่อยหนึ่ง
เออ เออปูยื่นมาเกี่ยวเกี่ยวอีก
เออ
อ่า
โอ้โหนี่โรงเรียนวัดลิงขบปะเนี่ย
โอ
อยาก้ได้ตู้ขายยาหม่อง
เอามาทำไมวะ
ไอ้นี่แม่งมาสายแบบว่าส่วนตัวมากเลยนะ
ก็
เฮ้ย
เออ
ทำไมถึงชอบอ่ะ
ไม่ใช่ก็อินนี่เขาไปสไลด์พื้นไง
อ่าแล้วไง
แล้วครูเขาไม่ให้ใช่ปะ
อ่า
เออไปแบบเฮ้ยไปวิ่งบนอาคารเรียนถอดรองเท้าไปสไลด์อย่างเงี้ยไม่ให้โดน
อ่า
อ่า
ตีอีกแล้วโดนตีทำไงอะอะไรก็
อ๋อ
มันฉีกไง
ช่วยไม่ได้มันต้องใช้ยาหม่องทาไง
ไอ้ดนตรีก็แอน
ไอ้รับ
อ่
เออแอนรับ
อืม
เหรอเป็นเราเราไม่แอนอะ
า
ลดแรงกระแทก
ไม่ครูเป็นเป็นเด็กดีไงครูก็เลยตี
อ่ะ
ไอ้ทำไมเวลาจับจานดนตรีแล้วโกงตูดสู้เนี่ยเหรอ
เบา เออมองสู้
จาน
มันน่าเกลียดนะมึง
จานจัดมา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ
โอ้แล้วมันกล้าโลกนี้วะ
เอาประตูยาหมองก็ไม่ก็ก็ก็ไม่เลวก็ไม่เลวเพราะบางทีผู้หญิงก็ติดยาหม่องดมเดิมอะไรก็ว่าไปอันนี้
เ
เฮ้ย
ก็
ออ
ผมผมผมติดยาดม
เอาเอ้ยเอาไปป้ายตาเพื่อนก็ได้ผมเคยเล่น
เออติดยาดม
เออ
ป้ายตาเพื่อนแม่
เออแกล้งมันแกล้ง
ไอ
งแม่งแม่งนอน
มันแกล้งมัน
ไอ
แล้วก็ป้าย
ๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไงไม่ต้องขายแล้วยาหมองอีนี่คนไหนอีนี่อยู่อันตราย
ยาดม
ป้ายเปลือกตาแม่งกระพือเลยมึงจำได้
ไม่ไหว
ตู้
อย่างนี้
พอแล้วพอแล้วโอ้ยตู้ตู้พวกนี้ตู้พวกนี้ฟังฟังดูแล้วมีข้อด้อยหมดเลยต้องตู้เนี้ย
เออ
ตัวอะไร
ตู้เนี้ยถ้าวางปุ๊บเนี่ยรับรองการตอบรับแบบสุดยอดอะที่สุดแล้ว
ตู้อะไร
อะไร
ล้นหลาม
ล้นหลามแน่นอน
อะไร
ตู้บอล
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย
เอาใบยมุกในโรงเรียนเหรอวะ
สบาย
อบายมุขกับพี่
เฮ้ย
อบายมุกอะไรตู้บอล
ไม่เอาเราไม่เอา
ทำไมอ่ะเฮ้ยมันจะไปแทงบอล
มันมัน
ก็บ้าเหรอเวลาเราหยอดไปปุ๊บบอลก็เด้งมาเลยปึ้งแล้วเราจะไปเตะก็ไม่เตะไงอ่าเกิดบอลก็ไม่
ได้ไงเป็นเด็ก อ่า
ตู้
พอโรงเรียนนะ
ตู้ตู้ขายลูกบอล
เออ
ก็พูดให้มันเต็มเต็มดิ
ก็พูดให้มันครบครบดิ
นี่หรือหรือจะเอาแบบไอ้นี่ก็ได้นะโหดมันฮาก็ได้นะหยอดเสร็จปุ๊บแล้วยิงออกมาเป็นปืนเลยปุ้งออกมาอย่างนี้เลยเออโอ้มัน
ปุ้ง ผมผมว่าแม่งได้มีลงข่าวหน้าหนึ่งสักวันนะ
ไม่
ก็บอลพลาสติกไง
เด็กเด็กตายเพราะโดนลูกบอลอัดหน้าอะไรเงี้ย
ไม่แต่
ก็บอลบอลตู้บอลถูกป่ะตู้บอลก็
เฮ้ย ไม่แต่จริง
ได้ได้เอา
โอเคป่ะ
ผมว่าไอ้ตู้เนี้ยจำเป็นจริงเพราะ
ตู้บอล
อะไร
ว่า ตอนเรียนเนี่ยประสบการณ์ตรงเลย
เออ
มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบต้องเป็นภาระอ่ะ
อ่า
ต้องผลัดเวียนกันไปอ้าวเดี๋ยววันนี้พวกมึงเอากลับบ้านไปนะแล้วพรุ่งนี้มึงถือบอลมา
อ่า
เออก็มีตู้ให้เช่าลูกบอลก็ดีนะเตะเสร็จก็เอาไปคืนหรือว่าถ้าเกิดเราเตะเข้าไป
อ่า อ่า อ่า
เกินรั้วโรงเรียนออกไปแล้วไปเข้าบ้านข้างๆเนี่ย
อ่า
ก็ไปหยอดมาก็ได้เล่นกันต่อ
อาจจะแบบหยอดสิบบาทนี่หนึ่งลูกเอาไปคืนได้คืนห้าบาท
เย่ เย่
ใช่
อ๋อเป็นแบบเช่า
เออดีดี
ก็เป็นค่า
เออ
ดีดี
เช่าค่าเช่า
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเออไอเดียไม่เลวไอเดียไม่เลว
เฮ้ยผมอยากได้อีกตู้หนึ่ง
ตู้อะไรวะ
อะไร
ตู้สติกเกอร์มันมัน
เดี๋ยวนี้เขามี
ว่า
ยังมีอยู่เปล่าวะ
มือถือแล้ว
เฮ้ยเขายัง
เดี๋ยว
ปะวะ
จะถ่ายกันแล้วเหรอ
คือคือมึงหยอดไปแล้วมึงได้ดราก้อนบอลมันโงกุลออกมาเล่นเชียร์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ ตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์
อ๋อ
อ่ายังอยู่อีกเหรอยังจะถ่ายอีกเหรอตอนนี้เขาเลิกกันแล้วมั้ง
มันยังไทย
เฮ้ยมันผมว่ามันเป็นแฟชั่นยุคหนึ่งเลยนะเว้ย
เฮ้ยแต่เมื่อก่อนนี้โคตรชอบเลยนะ
เออเทรนด์นะ
เออ
ตอนตอนเลิกเรียนไปเนี่ยแม่งไปกับเพื่อน
ชอบชอบชอบ สิบหก action
โอ้สิบหกแอคแม่งแล้วแม่งโคตรเร็วเลยอีอะ
เออ เออ
แล้วยังแล้วทุกคนทุกคนจะต้องมีเล่มเล่มหนึ่งอ่ะเอาไว้แปะรูปอ่ะเอาไว้แปะรูปเรียงเลยนะโอ้โห
เอ อ แล้วแม่งเลือกพื้นโอ้โห
อัลบั้ม
เออ
ไปอยู่ในอวกาศใต้
เออ
เออ
ทะเลคนไหนแม่ง
เก็บเป็นคอลเลกชัน
เลือกฉากใต้ทะเลมาทำเป็นจมนะ ทำหน้าเหมือนจะขัดใจโอ้ตอนนั้นเออมันแบบ
เออ แล้วแบบเวลาเรียนจบเรียนจบเนี้ยเฟรนช์ชง friendship เอาพวกนี้มาแปะ
อ๋
โอ
เออ
เฮ้ยแต่
้
อ
ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีโทรศัพท์แล้วหรือเปล่าทำอะไรก็ได้แล้วเปล่าโอ๊ยไม่เอา
เฮ้ยแต่มันแปะไม่ได้ไง
แต่ยังไม่เลิก
อ่ะตู้ต่อไปผมว่านะ
มีเซลฟี่ อ่ะ
การแก้ปัญหาของการศึกษาไทยเลยเนี่ยแม่งควรจะมีตู้นี้เว้ยพี่
อ่ะ
อะไร
ตู้อะไรวะ
เพราะว่า เดี๋ยวนี้ มึงไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนอนดึกกันทุกคนอ่ะ
แล้วใหม่
เล่นเกมไงดูเฟซไงบอกแม่ว่าจะนอนพอนอนแล้วแม่งไปหนึ่งถึงเตียง
แล้ว เออ
ดูซีรีส์เกาหลี
หยิบมือถือขึ้นมาอุ้ย
เล่น เฟซบุ๊ก
ใครกดไลค์เดี๋ยวไปบอกฝันดีแน่แน่รู้
เออ แล้วนั่นหมายความว่าถ้ามีคนกดไลค์เราร้อยคน
อ่ะ
มันก็ต้องตามไปบอก
ฝันดีร้อยคนกว่ามึงจะได้นอนตีสี่
ฝันดี โอ้
พอมาโรงเรียนทำไงเรียนไม่รู้เรื่องหลับในเวลา
ง่วง
แล้วทำไงอะ
เรียน
ง่วงอ่ะ
ทำไงอะ
เราควรจะมีตู้นอน
เอออันนี้เห็นด้วยโดยเฉพาะตอนบ่ายๆ
อันนี้อันนี้คือเอาจากรถไฟชั้นสอง
แจ๋ว
อ่า
แจ๋วแจ๋วนะแล้ว
รถไฟชั้นสองชั้น
เอ อ
เอาเอา
first class
อยากอยากจะรู้อย่างเดียวโรงเรียนไหนมันทำนะมันจะต้องเรียงอ่ะ
เอา
เออ
โอ้มันแจ๋วเว้ยมันแจ๋วเว้ยเออ
เออเออเออมีก็ดีนะ
เออเออไม่เร็วไม่เร็วหรือทำแบบญี่ปุ่นเลยก็ได้นะ
เออ สอดเข้าไปแล้วหยอดเข้าไปนอนเลย
แบบว่าเออเออแบบประตูแล้วมันจะเปิดเลยอ่ะแล้ว
สไลด์ตัวเข้าไปนอนฟรืด
แล้วพอเปิดเสร็จปุ๊บพอเราปิดอีกทีนึงเนี่ยคือสิบห้านาทีหรือไม่ก็ยี่สิบนาทีหายไปเลย
อ่าดังปิ้งปูปิ้งปกปุก
เออแล้วเปิดเออโอเค
อ่า
แสดงว่า
ตาเนี้ยตาเนี้ยอันเนี้ยจะเราจะเรียกว่าเป็น combo ตู้เลยเว้ย
ทำไม
มันจะมีตู้ตู้ถุงยางนะมันจะช่วยคู่กับตู้นอน
ใช่
เราจะเป็นตู้ combo กัน
เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้มันไม่ได้แก้ปัญหาแล้วอันนี้เพิ่มปัญหา
มันใช้ มันใช้ผิด
มันเป็นตู้ combo
มันใช้ผิดวัตถุประสงค์แล้วเอาไว้ให้นอนหลับอย่างเดียว
เอาเหรอ เอาเอาเอา
เออ
นึกว่าเป็นตู้ combo
อีกตู้หนึ่งที่อยากให้มี
อะไร
อยากให้มีตู้แบบตู้ไพ่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ย
เฮ้ยเอาแล้วไงเริ่มแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
มาปูผ้าเลย
ปูผ้าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ป๊อปไม่ป๊อป
สอนคิดเลขกันเหรอวะ
ปูผ้าแล้วไม่แล้วรีบด้วยนะไม่ได้ปูตรงไหนด้วยปูตรงหน้าตู้นี่แหละ
เออ
ไม่ใช่ต้องบอกว่า
จานติววิติววิชาเลขอยู่
ไม่ใช่ยังยังยังไม่หยุด
มี
อ๋อ
สมัยก่อนอ่ะผู้หญิงเขาจะชอบดูดวง
มีเหรียญป่าวะมีเหรียญป่ะ
ทำไม
อ๋
เออดูพวกไพ่ทาโร่อะไร
อ่ะเป็นฤทธิ์สีดวงเหรอ
อ
อย่างเงี้ยเขาจะชอบดู
อ๋อ
อ๋อทุกวันนี้ยังมีอยู่นะทุกวันนี้ยังมีอยู่ผมยังเห็นอยู่
กัน ใช่ใช่
ไพ่ทาโร่
หยอดตังค์เสร็จแล้วให้เลือกไพ่ทาโร่ไงแล้วก็ดู
คืออุลตร้าแมนมากอุลต
แล้วก็แทง
ดวง
ร้าแมนที่มีขาวอ่ะ
ปิ้ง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 
แต่แล้วแต่
จะเลิกยัง นั่นแหละก็อยากอยากอยากให้มีตู้
ต่อต่อ
แล้ว
นี้เพราะว่าปกติเป็นคนชอบดูแล้วเพื่อนเนี่ยชอบดูคิดว่าถ้ามีตู้นี้อยู่นะ ผู้ประกอบการที่เอาตู้มาลงเนี่ยน่าน่าจะได้เยอะอยู่นะ
เอางี้ถ้าเกิดเปลี่ยนไอ้ตู้ไพ่ทาโร่เป็นไอ้ตู้นั้นได้ไหมตู้ฤาษีฤาษีอะไรที่มันเป็นไฟเป็นเซียมซีเซียมซีดวงดวงกลมๆอ่ะ
อ๋อตามงานวัด เออ
นี่
ตามตามวัดอ่ะ
ที่ที่หยอดหนึ่งบาทแล้วหมุนติ้งนิ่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 งแล้วได้เบอร์มาไปหยิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมบอกก่อนบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครอ่ะไม่เคยเจอนะ
เออ
อ่า
ไปที่หัวลำโพงครับ
ทำไม
แถวแถวห้องน้ำยังมีอยู่
ไอเดี๋ยว
ตอนนี้ยังมีอีกเหรอ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
วัด ไอหัวลำโพงที่ว่านี่ต้องบอกกันว่าเป็นวัดหัวลำโพง
มามันไม่ใช่วัดหัวลำโพงสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงเนี่ย
รถไฟ
เหรอ
รถไฟเออตรงห้องน้ำเลยครับมันจะมีอยู่
เหรอ โอ
ยังมีอยู่อีกเหร้อ
คลาสสิกสุดๆ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรในเก็บอินเสิร์ตไปแล้วนะ <laughs> มันเล่นอยู่สนุกดี
อ่า
เออ
อ่ะ
ตอนนี้เวลารายการก็ก็เริ่มมานี้แล้วเออได้อีกตู้หนึ่ง
ผม ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ผมว่าตู้นี้ต้องมี
ตู้อะไรครับ
ยาคุม
ฮะ
ฮะ อ๋อคือตอนแรกเราพูดถึงตู้ถุงยาง
เออ
อ่า
อาจจะแบบถกกันว่าอ้าวเหมาะไม่เหมาะ
เออ
คือไอ้นั้นน่ะเป็นการตัดสินใจของฝ่ายชายไง
เดี๋ยว
เออ
ว่าจะใช้หรือไม่ใช้
ผม ผมว่านะครับเราก่อนจะขึ้นคลิปเนี้ยเราควรจะขึ้นสิบแปดบวกก่อนเพราะเราขึ้นเป็น combo แล้วแต่นี้ไม่ทำ combo ธรรมดาด้วยเรามีถึงสาม
เออ
combo ทีเดียว
ต้อง
เรามีตู้ถุงยางอนามัยไม่พอเรามีตู้นอน
ตู้นอน
ตู้นอน
ให้แล้วนี่เรามีตู้ยาคุมอีกครับเนี่ย
อ่าเอาจริงนะจริงๆผมว่าตู้นี้มันเหมาะเป็นทางเลือกที่ดี
เออ ผมมั่นใจว่าขายดี
โอ้คือแบบน้องผู้หญิงในโรงเรียนเนี่ยป้องกันตัวเองซื้อมากิน
ไม่ใช่
อ้าวแล้วอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมวะ
กระเทยแม่งซื้อ กระเทยกระเทยกระเทยซื้อไปแดกหมดค่ะ
คือยังไงกินแล้วนมขึ้น
เออ
จริงเหรอ
โอ้ยพี่ดอกมีตู้ยาคุมด้วยดีจัง
เออดีจัง
เดี๋ยวก่อนมันจริงเหรอ กูจะไปซื้อเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นความเชื่อว่า
เออ
กินยาคุมเนี่ยเขาจะไปเร่งฮอร์โมน
ใช่
อ่า
ฮอร์โมนเพศหญิง
แต่บางคนก็ใช้ได้จริงนะ
แต่ก่อน แต่ก่อนมีเพื่อนเป็นกระเทย
ครับผม
อ่า
แม่งกินยาคุมแบบมันจะมีเป็นกล่องไออารมณ์ที่เราเราเอาไว้ใส่วิตามินซี
อ่
อ่า
ใส่พา
า
อ่า
ราใส่ขนมอมอม แม่งเปิดมา
เป็นยาคุม
ยาคุม แล้ววันๆแม่งทำอะไรรู้ป่ะ กินยาคุมกับ เค เอฟ ซี
ฮะ
กินไก่เร่งฮอร์โมน
เออคือ ไก่มันเร่งฮอร์โมน
เออ
โอ้โห
เดินไปสั่งซุดชุดสุขใจอะไรเงี้ย
เอาอกอย่างเดียว
เอาอกอย่างเดียว
<laughs> อกล้วนเอาจริงนะ
ครับ
ทั้งทั้งถุงยางอนามัยหรือว่ายาคุมเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีนะครับของน้องๆทั้งผู้หญิงและชายที่จะเลือกมาเพื่อการใช้ป้องกันตัวเองการ
ครับ
อืม
อ่า
ตั้งครรภ์ก่อนที่จะพร้อม
แวนควร
เออก่อนวัยอันควร
อ่า ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรใช่
สตรีมีครรภ์อย่าเกา
นะฮะทางที่ดีเนี่ย
พูดต่อพูดต่อ
สตรีมีครรภ์อย่าเกาใช่ถูก
เออ
แล้วแล้วเกาอ่ะ
กำลังจะถามต้องถามต่อ
เกาก็หายคัน
ถ้าเกาก็หายคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแผล
กูจะได้ปิดทันที
ผมว่าประเด็นนี้มันค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับผมผมว่าถ้าไงก็ฟังไว้แบบประมาณว่าเอาไว้สำหรับคิดและพิจารณาด้วยเหตุและผล
อ่า
ใช่ครับ
อ่านะครับผมคือเราถามว่าเราสนับสนุนไหมผมว่าเราสนับสนุนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคือเราก็เห็น
เอาตรงๆไปห้ามแม่งไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช
ใช่ค่รับเราเห็นปัญหานี้มากขึ้นทุกวันนะครับแล้ว
เออ
ถูกต้อง
ก็อย่างข่าวเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า
สถิติก็มี
สถิติก็มีว่าเด็กไทยเรานะครับถ้าต่ำกว่าวุฒิภาวะเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับโลกแล้วครับที่ว่าท้องก่อนท้องท้องในวัย
ใช่ อืม อันดับสองแล้ว เออ ถ้า
อ่า
อัน
ผมจำไม่ผิดนะ
ท้องในวัยเรียน
ข้อมูลข้อมูลที่ผมไปหามาเร็วๆเนี้ย
ครับ
เขาบอกว่าเด็กไทยที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อ่า
อืม
แล้วตั้งท้อง
อ่า
จำนวนที่ตั้งท้องเนี่ยติดอันดับสองของโลก
คือมันชันปะวะเวลาตั้งท้องเนี่ย
โอ้
แม่มามาซะสาระกูหายหมดเลย
คือเรามีตัวเลขที่เป็นสถิติอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตรงๆเราไม่ใช่หน่วยงานที่อะไรจะไปห้าม
ครับครับครับ
อ่า
ได้
ใช่
ต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆมัน
ถึงห้ามมันก็ห้ามไม่ได้
ถึงเวลามันจะว้ามันจะห่อไปแบบเฮ้ย
อย่านะมึง
อย่านะมึง
อ่า
อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะฮะ
เอาเป็นว่า
สกปรก
ถ้าทางที่ดีเนี่ยอย่าชิงสุกก่อนห่าม
อ๋อ ครับ
เออ
แต่ถ้ามันห้ามไม่ได้จริงๆก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองทั้งน้องผู้หญิงนะฮะยาคุมมีอะไรมีนะฮะปรึกษาได้
ป้องกัน
อาเภสัชเนี่ยไม่ต้องอายครับ
ใช่ครับ
ท้องในวัยเรียนเนี่ยน่าอายกว่าเยอะเลยนะฮะ
ถูกต้อง
การไปและการสมมติว่าโอ้โหถ้าเกิดมันถึงขั้นเลวร้ายถึงขนาดไปทำแท้งอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพี่
ครับ
มันเป็นอันตรายต่อตัวเราแล้วก็เด็กด้วย
ก็บอกไปดิ เพราะว่าเพราะว่า แท้งอย่างเดียวเนี่ยไม่ดีต้องมี carry
ต้องต้องมี carry ด้วยใช่ครับ
มี carry และ support ด้วย
ปากกาก็คมอยู่นะแทงแม่งเลย
ใช่
ไม่ต้องพงต้องแทงแล้วกูแทงให้มึงตายเลยเนี่ย
กลับกลับกลับมาซีเรียสสักนิดหนึ่งนะครับกลับมาซีเรียส
กลับมากลับมา
เออ
สักนิดหนึ่งนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นน้องผู้ชายเองนะครับหรือว่าน้องผู้หญิงเองนะครับเรื่องของถุงยางอนามัยนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
อ่า
ใช่ครับ
ยังไงก็ควรจะมีไว้
ต้อง
ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงใช่
โดยเฉพาะผู้ชายอ่ะโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะเป็นฝั่งที่แบบเออ
ต้องรับผิดชอบหน่อย
อ่า
มึงต้องรับผิดชอบกว่าผู้หญิงหน่อย
ไม่ใช่จะมันอย่างเดียว
แมนแมนใช่แมนแมน
ใช่
เออ
หน่อยฮะ
เพราะฉะนั้นนะครับตราบใด
มึงเออลงทุนหน่อยไม่กี่บาทเอง
จะจะจะให้ผลออกมาเป็นยังไงนะครับยังไงก็ที่คุณระเบียบรัฐบอกว่ามีเหตุมีผลที่ควรจะมีไว้หรือว่าสังคมจะบอกว่าไม่ควรมีเดี๋ยวยิ่งสนับสนุนเนี่ยจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยแต่ตัวเราเองต่างหากครับควรจะป้องกันเอาไว้นั่นเอง
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ ครับผมมา
ใช่ฮะ
เอาเป็นว่า OS ฟาย Day ของเราก็
สนับสนุนนะครับให้ทุกคน
รู้จักป้องกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่เหรอ
เพื่อป้องกัน
เออ
ป้องกันอ๋อ
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากจริงๆนะครับเอ่อขอให้มีสามตู้คอมโบที่เราว่า
ไอ้ตู้นอนนี่คือเราได้ข่าวว่าเอาไว้ไว้งีบเวลาง่วง
เอาไว้งีบ
สิบห้านาทีพอ
เอาไว้งีบเฉย
เหลือเฟือ
ผมไวมากเลยนะ
ไม่สิบนาที อิ่มนอนอิ่มแล้วก็บอกให้นอนอิ่มสิบ
โอ้ เป็นคนที่นอน
ๆอ๋อ
นาทีแล้วปลุกขึ้นมาไง
ไวมากเลย
นอนเฉยๆแล้วนะ
โอ
นอนโอ้มึง้นี่คิดอะไร
ไม่ต้องตู้นอนก็ได้ห้องน้ำก็นอนได้สมัยเนี้ย
เอ้ยเคยทำนะ
ห้องน้ำเหลือจับจาง
เออก็เวลาทำงาน
เฮ้ยมันมีมันมีที่นอนที่อภิรมย์กว่านี้ไหม
ห้องน้ำเหลือจับจาง
ไม่ใช่ก็บอกเวลาทำงานทุกวันเนี้ยก็เวลาง่วงๆก็โทร
พี่โบครับ ไล่ออก
ที่ห้องน้ำห้องน้ำผู้หญิงอยู่ห้องนึงอ่ะที่ปิดนานๆนะครับผม
ไออ๋อเออที่บอกเออ เออนี่
นี่เลยนี่เลย
ไล่ออก
เข้าไปนอน
เอาเป็นว่าก็สำหรับ โอเอส Friday ในเทปนี้เนี่ยก็จบลงไปเท่านี้นะครับกับการพูดคุยกันขำๆสำหรับชีวิตในรั้วโรงเรียน
ครับ ครับผมถ้าชื่นชอบก็
นะฮะ
subscribe นะครับและยิ่งสะใจครับอีกนะครับที่ชอบเราโอ้โหแจกโค้ดกันขนาดนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะ
ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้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 
อยู่ตรงนู้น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 
เขาเขาเขาคงให้ไปหมดแล้วละมั้ง
นั่นน่ะสิเอาเป็นว่าวันศุกร์หน้านะครับกลับมาเจอกันใหม่กับพวกเรา
เอ อโอเค ครับ อ่า
OS ฟาย Day ใน OS Channel นะฮะ
เรียนนะ
และตอนนี้นะคะ พวกเราสาธิตเทคนิค OS วิทยาพาณิชย์โพลีไฮสคูลคอนไวเวอรารา ก็คงต้องขอลา
อ่า
เฮ้ยต้องอะไร
ไปก่อน ไม่ได้
ทำไมหมากติดเหงือกเหรอ
โอเค
accent ไง
เป็นเป็นวัดอินเตอร์
เอา เอาแบบไม่มอง
ไม่ได้ไม่ลองไม่ได้
เอาไม่มองไม่ได้
สาธิตเทคนิค
โอเค
โอเค
OS
โอเคครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ
Police, get down on the ground!
Watch yourself tonight. This drug war's no joke.